สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่วาจะพาน้องปฐมนะคะ ไปทำหมันค่ะ เพราะว่าน้องร้องแบบเสียงดังมากนะคะ มา สามสี่ คืนแล้ว แม่วากลัวคนข้างบ้านเขาจะไปฟ้องที่นิตินะคะ แม่วาจะเดือดร้อนค่ะ หลังจากที่แม่วาทำแผลให้กับน้องปฐมเสร็จแล้วนะคะ แม่วาก็ได้พาน้องไปที่คลินิกนะคะ พาน้องไปทำหมันค่ะ น้องปฐมเขาอยู่บ้านเขาติดสัตว์เขาจะฮีทหนักมากเลยนะคะ จะร้องสามวันสี่วันสี่คืนเต็มๆเลยนะคะ ร้องเสียงดังมาก แม่วาก็โดนข้างบ้านนะคะ เขาถามไถ่มาว่าแมวเป็นอะไรถึงได้ร้องเสียงดังทุกคืนทุกคืน แม่วาก็บอกเขาตรงๆไปเลยนะคะ ว่าแมวเขาติดสัตว์ แมวเขาขาขาดมา ทีนี้แม่วาก็บอกว่าเดี๋ยวแม่วาจะเอาน้องไปทำหมัน ก็เลยปรึกษาหมอตั้งแต่ตอนเช้านะคะ คุณหมอบอกว่าสามารถทำได้ แม่วาก็เลยตัดสินใจพาน้องไปทำหมันนะคะ ตอนเช้า ก็จะออกตื่นตื่นเต้นหน่อยนะคะ ตอนที่ว่าน้องติดสัตว์ น้องจะหงุดหงิดมากนะคะ กัดแม่วาค่ะ แม่วาโดนน้องกัดทุกวัน เบต้องไปฉีดยาไอ้แก้อักเสบนะคะ ทุกวันนี้ต้องให้ช่วยน้องสาวมาช่วยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่ทำหมันเสร็จแล้ว คุณหมอก็โทรบอกแม่วานะคะ แม่วาก็มารับน้องนะคะ น้องเริ่มจะฟื้นแล้วค่ะ มีโซเซโซเซนะคะ กำลังงงงยาอยู่ค่ะ คุณหมอก็เตรียมนะคะ จะเอาใส่กระเป๋าให้แม่วานะคะ เพราะว่าแม่วาไปคนเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวนะคะ จะต้องเอาน้องใส่กระเป๋ากลับค่ะ คุณหมอก็เตรียมเอาน้องใส่กระเป๋าให้แม่วานะคะ แม่วาต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เกียง ช่องปังปอนลูกแม่เกียงนะคะ ที่ได้อุปการะค่าทำหมันให้กับน้องปฐมในวันนี้นะคะ ขอให้แม่เกียงมีร่างกายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ข้าวเม่าหายเจ็บหายป่วยไวๆนะคะ กับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้อุปการะน้องปฐม ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งมาให้กับน้องปฐม ขอบพระคุณทุกๆการรับชมคลิป ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ